둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자. 링가링가링가 링가링가리 링가링가링가 링가링가리 손을 손을 잡고 모두 다 함께 즐겁게 뛰어봅시다. 둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐겁게 춤추자.
เดี๋ยว ดู น้ำโคตรสวยมากทุกคน นี่คือป้าย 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 คือที่ของอะไรไม่รู้ครับ นี่คือปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำอะไรไม่รู้ นี่สายน้ำมันโคตรยาวๆ และนี่คือสายครับ อันนี้คือแม่น้ำ นี่สายโคตรยาวๆ สายยาวมาก เป็นน้ำตกสายยาวๆ โอ้ โคตรยาวนี่ สามารถลงไปแช่ได้นะครับทุกคน สามารถลงไปแช่ได้ แต่เรามาก็หิว เราลงไปแช่นะครับ นี่คือสระแม่น้ำ ไม่ได้ ไป อยากจะเดินไป
จะถ่ายต่อ
ถ่ายสัก 4 นาทีพอ
สู้ สู้ สู้
Thank you, teacher.
ชอบปลาเจียว นี่ปลาเจียว
<laughs> What is that? Two, two. โอเค จริงเหรอ
250 meters.
How long is that
It's long, huh?
เพื่อนครับผม ปลูกป่าใส่หมวกกันนะครับผม มียุงป่าเยอะ ยุงป่าเยอะ
I imagine the key.
The small one?
Yes. I'm not sure if they'll bring them.
<laughs>
I was just behind you. I was going to back. Almost come back.
I almost, yeah. Oh no! Oh no!
แค่สายน้ำสวยมาก นี่คือบริเวณป่า นี่คือสายน้ำป่าครับผม นี่กำลังตกลงก้อนหินนะครับทุกคน ตอนนี้ยังเดินอยู่นะครับ ก้อนหิน ก้อนหินโคตรเยอะ <coughs> ก้อนหินโคตรเยอะ ตอนนี้กำลังลงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังขึ้นป่านะครับ นี่คือบริเวณสายน้ำนะครับ ก็มาดูได้ สายน้ำสวยงาม นี่คือต้นไม้ไผ่ นี่มีลามอสด้วยครับ นี่ผมกำลังข้ามไปนะครับ นี่ ลายแล้วก็สวยๆนะครับ นี่คือสายน้ำที่มันมีไม้กัด ไม้ท่อนใหญ่ๆนะครับ ไม้ไผ่มีสองก้อนนะครับ มีก้อนไม้ไผ่วางนะครับผม วางแบบ เพราะมันมีท่อนไม้ก็เยอะ เยอะ เยอะมาก นี่คือต้นไม้ไผ่ทุกคน นี่ผมกำลังเดินไปนะฮะ นี่คือต้นไม้ไผ่นะครับ นี่คือกิ่งไม้ที่ผมรอด กิ่งไม้ก็เยอะ สายน้ำอยู่ด้านล่าง นู่น ระดับทางนู้น อันนี้ก้อนหินเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่คือตี้เดียวที่สูง สูง สูง สูงมาก ก็กำลังเดินไปนะครับ นี่ผมกำลังเดินไปตรงนู้นแล้วนะครับ นี่ผมกำลังเดินไปที่จุดหมายนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปนะครับเพื่อน ตามแต่จุดต่างๆ ผมกำลังเดินไป ผมต้องกำดีๆ นะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ผมจะตก ผมต้องกำให้ไปดีๆ เสียว ผมเสียวผมมากๆ ก็มันจะไปแต่ละขั้นมันไม่เท่ากัน เสียวตกมาก มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครจะตกไม่ตกอะไรนะครับ ผมแนะนำนะครับ ผมไม่ต้องเรียกนะครับ การตกครับ ทางด้านหลังสวย มีบันไดการให้ด้วย
การท่องเที่ยว
เดี๋ยวมันตกลงแล้ว
นี่ห้องอย่าง
ฮะ
นี่ห้องอย่าง
นี่ นี่สวยมาก ชั้นนี้สวยมาก สวยมากเลยครับ